ฟิวแม่ง
เห็นคนนั่งอยู่หน้าประตู พีดูประตูให้หน่อย
ไม่ชั้นนี้เราคุมชั้นนี้เราคุมชั้นนี้เราคุม
อะไรพี่
เออฟิวไว เอ้ยเหี้ยมันวิ่งขึ้นมาไหน
เอ้ย
ก็บอกแล้วดูประตูให้หน่อย
ไม่ทันแล้ว ไม่มันวิ่งขึ้นมากูวิ่งไปแปะเคมออยู่ไอ้เหี้ย
ก็ใช่ไง ก็เมื่อกี้กูวิ่งตัดหน้ามัน
เอ้ยเมื่อกี้นายทำอะไรวะ
ไม่มันฟิวอยู่ไงกูวิ่งตัดหน้าเพื่อจะให้เหี้ยไหนฟิว โอ้ยกูเกือบยิงกระบาลไอ้เหี้ย BOSS แล้วสัตว์
Seconds remaining.
ต้องเข้า site เดี๋ยวนี้ว่ะ
10 seconds left.
เตอร์ลุยเอง
5 seconds remaining.
สวัสดีจ้ะ
ในห้อง
Op 4 last stop.
สวย
อุ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Op 4 eliminated.
้ย
สวยสวยสวย
เฮ้ยพีเตอร์แบกจัดเลยเฮีย
สัตว์แม่งเฮีย
เออพีเตอร์แบก
กูบอกไอ้
ยิงไปตัว
จัด
เตอร์แบกไอ้เหี้ยพีคิวไปสี่ตัวนั่นมันไม่แบกตรงไหนวะ
เดียว
ประเด็นคือกูจะโดนเขาด่า
กูดูบันไดอีกฝั่งนึงเองบอส
Keep a barrier up.
ขึ้นมาเครื่องกูต้องร้อง
ยังไม่ชินเลยวะ
ไปยิง มือกูชุ่มไปด้วยเหงื่อแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮีย กูนั่งยองๆยังมีเสียงเลยอ่ะ
ไม่เห็นเลย
เฮียฝั่งนี้จะทุบตึกและสัตว์
มักห้า
We have some time.
อยู่ไว้ก็ได้
5 seconds remaining.
เสด็จโนบอส
Op 4, last operator standing.
สวย
Op 4 eliminated. Mission successful.
เหี้ยเลือดกูเหลือติดเดียวมึงดูดิ แล้ว ก็อยากช่วยนะ
กูดักแล้วแม่งยิงเข้าหัวกูพอดีอะ
อากาศหนาว
โชคดีจัด
กูอยากวิ่งไปช่วยมากเลยนะแต่ผ่านทางมึงมีสองตัวไอสัตว์มีเอ็ดกับยี่ฟิวยืนอยู่
อลูนีมันไม่ช่วยกูเลยอ่ะ
อ่ะรู้ดีก็ไอเตอร์ไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ไอเตอร์เล่นคาโซ่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กู
ไม่ใช่เห
ไม่ใช่ไอเตอร์
ไอเตอร์เล่นคาโซ่
รอ
ไม่ใช่เหรอเอออลูนีแม่งอะไรของมันก็ไม่รู้
ไอเตอร์เล่นคาโซ่
อ๋อเออเตอร์เลยกันต่อเออกูก็ไม่รู้อ่ะรู้ดีใครกูรู้ว่าไอ้เตอร์อ่ะรู้ดี
<laughs>
กูสาดดักเขาเมื่อกี้แม่ง
เอ้ยนี่ปืนพกใหม่เหรอวะ
ยังไม่มีปืนพกใหม่เข้ามา
ห้องไหนเนี่ย ชั้นอะไรชั้นหนึ่ง
หนึ่งแมปลุม
M45 อะไรนะ
ตอนนี้ฝั่งกันปืนที่ดีๆก็มีแค่ของไอเคียทอนกับอาราเบียปืนดี คุมง่ายของอาราเบียปืนคุมง่าย
เอเอนะ
อืมอืม ปืนกลมัน
ไอแฟนทอม
แฟนทอมคุยเลยไม่ใช่คนละเกม
เออ เออน่ะกูก็ตอบเออไปหมดอะตอนนี้เฮียเด็ก
ปืนเนี่ยสเปกเตอร์ต่างหากเตอร์มึงบ้าเปล่า
เฮียเนี่ยปืนกากไปเฮีย
มันคือ M4A1 ไอ้สัส
แวนดัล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 
บันดาวอ่ะ
Secure the room.
โอ้ ต่างหาก
We need to protect the biohazard container.
กูเหตุผลที่ทำให้กูลบวาโลนะไอสัตว์กูไปเจอ TikTok อะแล้วแม่งทำคลิปเดินยิงแล้วมันได้เอทได้ kill ได้ชนะจน rank ขึ้น แล้วมันอยู่ rank Im อะกูก็เลยเลิกเล่นเลย
เฮียอะไรได้สัตว์มันก็ทำตามดิ วิธี
สัตว์ ถ้าอยู่ rank Im แล้วเดินยิงอย่างนี้กูกลับไปเล่นเคาน์เตอร์ที่จะมีภาคสองมาก็ได้
วิธีเดินยิง เฮ้ยเอางั้นเลย
ใช่รอเล่นเคาน์เตอร์สองดีกว่าระบบ smoke มันในนี้มาก
Op 4 located the biohazard container.
มันสปอตกู
เห็นแล้วเห็นแล้วกูยิงทิ้มละไหนไปลงบันไดอีกฝั่ง
อยากยิงบ้าง
ไปลงบันไดอีกฝั่งมันมีคนดูขวาอยู่เว้ย <coughs> ไปเคลียร์ตัวขวาก่อน
อะไรนี้ปะ
ไม่ขวาดิบันไดขวามึงดิขวาดิ ขวาดิสัตว์
สะดุ้งเลยแม่ง
ไอ้ สัส
Prevent further access to the biohazard container.
ทุบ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 อยู่ตัวเดียวทุบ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 
อ้าวเออ
เอ้าแล้วทำไมโกโยยิงไม่ตาย
One friendly remaining.
เว้ยโกโยไอสัตว์
บอส บอส
All friendlies were eliminated.
อะไรวะน่ะ
Failed.
ฉายเลย
เอ้ากูโดนโกโยยิงเหรอ
เออไอ้เหี้ยกูโดนเพื่อนยิงอ่ะ
เออเหี้ย มึงโดนโกโยยิงตายเลยแหละ
ไอ้เหี้ย
เอ้า กูว่ามันมาหลังเหรอวะกูตบมันปุ๊บกูโดนเลยไอ้เหี้ย
ไม่หลังห้องมึงตันไอ้ที่ไหนก็เจอตัวอยู่ข้างบนมันจะมีใครยิงมึงอีกได้แล้วอยากโกโยไอ้สัส
ว้ายโกโยว้าย
เหมือนก็พิมพ์มาเยอะ sorry sorry
ว้าย ว้าย
โคตรเหี้ยเลยไอ้สัส
เมื่อกี้กูบอกขวายี่ไหนยี่ไหนหันไปเหมือนเจอผีอะโป้งโป้งตาย
สะดุ้งอ่ะกูสะดุ้งอ่ะ
เออบันไดทางนู้นอะซ้ายอะซ้ายอะเออบันไดข้างหน้ามึงอะทางนี้ข้างหลังไอ้เหี้ยบันไดหลังเออ
บันไดมีตัวนึง ที่มีคนอ่ะ
ต้อง
Friendly, last
เย็ดแม่มัวแต่
ทางนั้น
operator standing.
มองว่าเหลือใคร
เรียบร้อยโซโล่ไนท์
มองว่า
มันอยู่ตรงบันไดบันไดตรงกลางไม่ได้อยู่ตรงที่มึงนี่
ตาเหลือไปมองว่าเหลือใครบ้างเหลือเฮียนะปุ๊บกูเลื่อนตาลงมาเห็นสเลดไอ้เฮียยิงไม่ทัน
เฮ้ย
สวยสวย โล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 มันวิ่ง สวยยิงยิงยิง
เอ้า
เดี๋ยวได้
เอ้า
เดี๋ยวนี้
Friendlies were eliminated.
เดี๋ยวนี้ มึงลีลาไม่ได้นะเว้ยเดี๋ยวนี้ล้มแล้วก็ยังยิงได้อยู่
Mission failure.
お前はもう死んでいる。何？
ถือปืนได้เลย
ลืมขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรียบร้อย
ไม่รู้กูมันจะควักปืนพกยิงมันกระสุนหมด
ชิวไอ้เหี้ยควิกแมท
ยิงไม่ทัน
ไปย
สวย โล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 มันวิ่ง สวยยิงยิงยิง
เอ้า
เดี๋ยวได้
เอ้า
เดี๋ยวนี้
Eliminated.
เราพบคนโทกเต็มครับเพื่อน
กูกำลังจะควักปืนพกเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
เล่นไก่เหยื่องานหรอ
เจอในห้อง ในห้องเลย
Drop.
ด้านขวาไม่ทัน แล้ว
One friendly operator remaining.
กิ๊กกิ๊กกิ๊กนั่นแหละข้างหน้าข้างซ้ายซ้ายซ้ายกำแพงซ้ายกำแพงซ้าย
ซ้ายอยู่ไหนวะ
ซ้าย
ซ้ายเออ
ซ้ายเออนั่นแหละกำแพงที่มึงชี้เป้าเมื่อกี้ขวาขวาหันขวา
กำแพงนั่นน่ะกำแพงหน้ามึงอะ
แพงนั้นนะ
กำแพงข้างหน้ามึงอ่ะเออ เนี่ยเขาวิ่งออกมาโชว์เลยเนี่ย
Op 4 eliminated. Friendly
คอนเทนต์อีกแล้วไอ้เหี้ย
แม่ง
กดดัน
บอกซ้ายแม่งก็หันสุดขวาหันสุด
เรียบร้อยกูบอกแล้วกูกับไอ้กิ๊กอะ
กูจะบอกไงดี
กดดัน
ปัญหาเดียวกันนี่ไม่รู้ข้างไหนข้างซ้ายข้างไหนข้างขวา
ซ้ายขวา เป็นไงขับไปขับขี่ผ่านอ่ะเท่วะ
เย้ย
น่าบอกแล้วกำแพงกำแพง
หวยมึงใต้โต๊ะปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเข้ามาดิใครไม่จ่อ
แฟดมา
กูไม่มี
ว่าระเบิดแฟดมา
เหี้ย ไอ้สัตว์เข้ามาสักคนนี้ที่ไม่จ่ออ่ะ
ว่าระเบิดแฟดมา
ไม่มีใครจ่อไง
เหี้ยแม่ไม่มีใครมี heartbeat เลยเหรอแล้วปาแฟดทำเหี้ยเลยครับ
เฮ้ยหลับตาเออ
ฮะมึงปาแฟดทำเหี้ยอะไรก่อน
<laughs> กูถามจริง
กิ๊กมีจ่อปะเนี่ย
ไม่มีไม่เอามา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปเลิก
ไล่ข้างบนก่อนไหมเฮียเหมือนว่ากูเห็นคนนึงวิ่งไปขึ้นข้างบนอะ
เช็คก่อน
ไปเดไปเดมึงไปก่อนเดเออจุ๊บให้
นี่ไง
นี่โอ้ระเบิดแฟลชกัน
ตายเดี๋ยวกูชุบเอง
พวกนี้นะมึงปืนกลทำไมมึงไม่ไปวะ
รัวๆเลย
กูชุบกูมีชุบ มันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เอ้า ไอ้เหี้ยเสียงค้างไอ้เหี้ย สวย
โอ้
ไม่มีใครเลยไม่มีใครเลย
ย บาคังบาคัง บุกยิงแต่เก้าอี้เหรอบุกยิงเปล่า
ไม่มีใครเลย นี่
ๆไอ้บุกยิงแต่เก้าอี้เปล่าๆวันนั้นพ่อไปตลาด
ไม่มีใครอยู่ใน site เลยเหรอวะ อ๋อมีอยู่นี่
มีเต็มเลย
นี่ไงเฮียนั่งอยู่ข้างๆข้างล่าง
อยู่ไหนวะพีท
ไหนจอมึงอยู่ไหนเออนั่นน่ะขวามุมขวาล่างอ่ะเออนั่นน่ะที่มึง
ล่างไหนอะ
15 seconds remaining.
ชี้เป้าอยู่นะเมื่อกี้ ขวาขวาเออ
10 seconds left.
เข้าห้องเร็วเข้าห้องเร็วต้องแพ้แล้วเฮียต้องแพ้แล้วหลัง ไม่ทันแล้ว
5 seconds remaining.
ไม่นะกาย
เบียวมาสองตัว
พูดไม่ทันว่าหลังพระพุทธรูป เฮ้ยใครมัน
Time limit.
เล่นไลออนวะไอ้สัส กูเห็นนะมึง
โอ้ต้องฟื้นไอ้เหี้ยแม่ง
กูเห็นมึงอ่านกล้องนะ ผมมันเล่นลูกซองแคมป์อ่ะ
ไอ้สัส ไม่เอาตัวเจาะกันมาสักคน
เอาบ้างดิ มันเล่นลูกซองแคมป์อ่ะเรายอมเหรอ
โรจิ
ไม่เอาตัวจ่อมาสักคน
เล่นลูกซองแคมป์หมอได้เลย
โรจิ ชิบะ
ลูกซองสองนัด
มึงเจอลูกซองนี
ไอสัตว์เอ้ยกูนึกว่าลูกซองมึงจะหมายถึงลูกซองไซกงไซก้า
่
ว่าถึงเขาไม่ดีถามว่าตอนนี้อยู่
ใช่
ได้เลย
ที่ไหนไง
ลูกซองเหรอ
โอ้ย
ได้ดิ
ไซก้าต้องได้กินเลือด
โหไอ้สัสแล้วไม่มีคนเอาปืนกลมาอยู่คนเดียว
เออซองทั้งที
NFG
เจริญ
ก็เขาบอกฝั่งนู้นเขาแคมป์มาเขาเล่นลูกซองอ่ะเราก็ลูกซองดีแล้วก็แคมป์มึง
เจริญ เจริญ
มักสี่มักสี่ตัวอะไรไม่รู้
ฟอเรสเล่นโดนฟอเรสเล่นโดน มาร์คสามเล่นไลออนอ่ะ เห็นกล้องแล้ว
เฮ้ยเสียงปืนตัวอะไรอ่ะ
ฟอเรสฟอเรสฟอเรสมันเล่นโดนระเบิด
Barrier placed. We're covered.
มันยิงกล้องแตกไปแล้ว
I won't make this easy for them.
แล้วมีคนโทรมา
เอ้ยอย่าโทรมาตอนนี้ทำงานอยู่
โธ่
รับไม่รับไม่รับไม่รับยิงยิงยิง
ไม่รับขอสี
รับยิงไม่รับ กิ๊กกับใจตรงกับกูเนี่ยแม่งเฮ้ยเดินพร้อมกันเลย เฮ้ย
We're protected.
ไม่มีใครเดินไปลมฝั่งบันไดฝั่งนู้นเลยเหรอ
อ่า
That'll hold. Keep us set.
แม่งเอ้ยเป้าหมายเดียวกัน
โอ้
Loading new mag.
กระบาลแยกไปดิเหี้ยทางไหนมา
กูลืมดูเคมอ
เฮ้ยเสียงมากเสียงมาก
ทางนี้มา
กูลืมดูเคมอ
ปาสโมกเข้ามาแล้ว
โอ้ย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 
ไซเข้าไซเข้าไซอุ้ยสวย อีทสวยจัดเลย
ไม่เห็นใครเลย
ที่โดนแฟดไอ้เหี้ยไม่งั้นแตกแล้ว
เฮ้ยเรามาเคมอตรงนี้นะ
วิ
ไม่งั้นแตกแล้ว
ไอ้เหี้ยตรงประตูมีอีกตัว ตรงนั้นมีอีกตัวแบงค์นั่นน่ะ
กันหน่อยกันหน่อย
พี่เคมอ
เอ้ย defuse drop defuse drop ไอ้กิ๊กไปโฟกัส defuse เลย
ถ้าถือปืนวอร์เดนแม่งเท่
BOSS ไปโฟกัส defuse เลย defuse drop ตรงไอ้กิ๊กอยู่ ข้างนอกอ่ะเออหน้าประตูมึงอ่ะ ด้านขวามี
อืม
นี่มึงเจอพี่กิ๊กใช้ปืนพกยิง
One OpFor remaining.
ไอ้สัส
Time expires in 10 seconds.
สักพักมีคนวิ่งมาปาดหลัง
5 seconds remaining.
ชึกตาย ไอ้กิ๊ก
The time limit has been reached.
สัตว์
เออมันคืออะไรวะ
ใช้วงการขนมจี
เอาแล้วทำไมกล้องมันอยู่กู ข้า
Secure the bombs.
ไม่เจอ ฮัลโหลสเกล
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Keep us strength through. Deploy barrier.
อุ้ย
ไม่มีใครมาทาง
สอง ฟิว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ใช่เหรอเข้าชั้นสองมาแล้วเหรอ
มาร์คสอง
ฟิวอ่ะมันฟิวมา
ปิงตรงนี้มันฟิวหน่อยดิ
ไอ้เหี้ย ยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยยิงกดอะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวไป
บันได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  บันไดเนี่ยบันไดเนี่ย
เหี้ยยิงไม่โดน
บันไดหลักบันไดหลัก บันไดหลักบันไดหลักตัวอะไรไม่รู้ใส่กระโปรง
ฟอเรสไอสัตว์
อ๋อเดี๋ยวเฮียบุกมาเต็มเลยสัตว์
แต่ผมด้วย
อ๋อ B2
ได้หลักไงวะ
2B 2B หรือ B2 ไม่รู้
เฮ้ยมันแพนมันแพนมันแพน
โดนเข้ามาในห้องอ่ะโดน
Changing mag.
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่โดน บันไดเหมือนเดิม
Friendly victorious.
ตกไวเกิน
เหี้ย ต้องทำอะไรดีวะ
Hostiles eliminated.
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่โหดมาก
<laughs> รีโคด สองกูไม่มีเลยนะ เชี่ยฝั่งนู้นเอ้าเข้ามาชั้นสองตอนไหนเนี่ย อ๋อ แม่งแล้วกูไม่เห็นเขายิงกล้องเลยสัตว์ โอ้ยเหี้ยเต็มเลยสัตว์ <laughs> มีมันเถิด
แคนเซิลมันปิดไว้อีก
เรียบเลย
เฮ้ยเฮ้ย มึงจะโชว์ไฮไลท์เหรอ
สัตว์มาร์กนี้โดนกดยิงอ้อมได้อ้อมได้
เอ้าไอ้เหี้ย แคสเซิลยิงไอ้เหี้ยกิ๊กตาย ไอ้เหี้ยกิ๊กอุตส่าห์จะอ้อมยิงให้ทีมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกิ๊ก
และแม่นซะด้วยนะ
<laughs>
แม่นซะด้วย
โอ้ยไอ้เฮียลูกซองไม่ตาย
Operator remaining.
เรียบร้อย
All friendlies
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยหนึ่งนัดไอ้เฮีย
were eliminated.
ทะลุมาโดนกูด้วย
Mission failure.
<laughs>
คือมันแม่นซะด้วยนะ
<laughs> กูงงเลยกูนึกว่าไอ้เหี้ยกิ๊กโดนศัตรูฆ่าไม่นี่ชื่อขึ้นเพื่อนนี่ ลงบันไดนี้หมดเลยนะ
เออใช่ใช่
บันไดเราหมดเลย
ได้พีทหมดเลย
อ่ะไอ้เหี้ยเอ้า ตัวออกแล้วลบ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 
มาเหรอ
ไอ้เหี้ยใครวางวะเนี่ยกูจะอ้อมไปดักกูจะอ้อมไปฆ่า
<laughs>
ไอ้เหี้ยบอสเอ้ยสัตว์
ห้องปิดตายห้องปิดตาย
ปิดซะกูไม่เดินเดินไม่ได้เลย
Reloading.
ล่อความสนใจพี่จะได้ไปได้สบาย
อ้อมอยู่อ้อมอยู่อ้อมอยู่ถึงบันไดแล้ว ล่อหน่อยล่อให้หน่อยล่อให้หน่อย
ๆอร่อยกูบอกเลยมุมอร่อย
One op 4 remaining.
เฮียหมดเลยมุมอร่อย
Friendlies victorious.
ไอ้เหี้ยอัดเสียงแม่งยิงยากชิบหายเลย
Hostiles eliminated.
ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นยิงพวกเดียวกันนะไอ้สัตว์
กูเห็นตัวหนึ่งไอ้สัตว์
เอาอีกแล้วสินะ
คุมปืนไม่อยู่ครับผมเพิ่งโดนเกณฑ์มา
เหี้ยแล้วแม่งโหนสลิงเป็นสไปเดอร์แมนกันเลยฝั่งเป็นอยู่อะนั่นน่ะห้องเขียวซ้ายซ้ายซ้าย เออห้องนั้นอ่ะเดินอ้อมไปได้
สะดุ้ง
เป็นไรวะเพื่อน
สะดุ้งระเบิด
เออทางนั้นซ้ายซ้ายซ้ายมีคน
I'll give them a call.
ใช่นี่
ข้างหน้าตรงบันไดมึงดูยี่อยู่ปะไม่อยู่ละ
อยู่เมื่อกี้มันโดนพี่แตก
ยังอยู่เหรอดู
ตายตรงเนี้ย
น่ะตรงบันได
โอ้ย
อยู่มันอยู่ข้างบนพี่แบงค์ อยู่ตรงบันไดข้างบน
เฮ้ยมีตัวข้างในด้วยที่ยังไม่เห็นอยู่
นั่นน่ะลงมาแล้วลงมาแล้ว
You have dropped the defuser.
โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรลัคกี้เลย
โอ้ยิงไม่ทัน
Op 4 last operator standing.
แบงค์ ไอ้ BOSS เก็บ BOSS ไป
ตรงบันไดอะล่าสุด
ไอ้เหี้ยแบงค์ไอ้เหี้ย
ตัวนี้นะ
BOSS กำลังระแวงอยู่ <laughs> ขวาขวาประตูนั่นแหละเออประตูห้องครัวทางนั้นแหละ เฮ้ยเข้ามาแล้วเหรอนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนนั่น
เอ้าไอ้เหี้ยใครนอนอยู่ไอ้สัตว์
ต้องไปเก็บระเบิดนะเว้ยเนี่ย
เพื่อน
<laughs>
มึงเดินไปใช่ไหมแล้วมันอยู่ทางขวาเลยไหมยิงยิงเดียว มันอยู่ตรงบันไดขวาเว้ย
มันอยู่บันไดด้านบนขวาเว้ย
ต้องเคาะมันต้องไปเก็บระเบิด
ถ้าไม่อยู่ด้านบนก็อยู่ข้างล่างมึงอะ ซ้ายซ้ายเสียงขยับอยู่ซ้าย เออน่ะได้ยินเสียงขยับอยู่ด้านซ้าย
Last operator standing.
นั่นน่ะ
โอ๊ย
ไอ้
All friendlies
กระสุนเยอะ
เหี้ย
have been eliminated.
ไอ้เหี้ย
กูเหลือเลือดอยู่ 50
กระสุนเยอะจัด
P90 ไอ้สัตว์แม่งลูดยาวเลย
มึงดูดิไอ้เหี้ย
ดูแม่งลูดดิเหี้ย
กระสุนเยอะจัด กระสุนเยอะจัด
ไอ้เหี้ยกระสุนเยอะลูดอย่างเดียวเลยสวยสวยสวย
เต็มพิกัด ตายปะเมื่อกี้มันโดนแอร์แจ๊บเหรอ
ไม่ ไม่ไม่ไม่ มันเด้งหลบเข้าไปข้างใน
อ๋อ
มันโดนแอร์แจ๊บเด้งหลบเข้าไปข้างใน cover หน่อยนะ
ระเบิดถ้าระเบิดตรงกำแพงนี้ได้ก็
ปิงให้กูหน่อยว่ามันอยู่ไหนอะ
อุ้ย ปีนเข้าไปจะเห็นตัวยืนอยู่กับตัวหนึ่งอะ
อุ้ยเฮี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 ย
ใครปีนเข้ามาแล้วอะเตียปีนเข้าไปเลย
One op 4.
อยู่ไกลๆตัวหนึ่งอะเห็นปะเออฝั่งนั้นอะ
ตาย
C4 ชิบหายละ
เข้า
Bomb defusion initiated.
สวยแผน
Protect the
ยังไม่ตายเหรอ
ได้แล้วก็ถอยเลยก็ได้ ได้แผนแล้วอยู่แล้ว
ยังไม่ตายข้างล่างยังไม่ตาย
อ้าวนั่นยืนมอง โดนนั่นน่ะล้ม เฮ้ยเข้าหัวสวย
Op 4 neutralized. Mission successful.
หงุดหงิดสะกิดได้
อุ้ย
วอร์เดนไอ้เหี้ยหมวกขาวไอ้สัส
มันก่อนหน้านี้มันยืนจ้องกูเลยเฮีย
ไม่นี่เข้าไปก็จะยิงมันไง
กูโลกยิงแอร์แจ๊บใส่มันไอ้เหี้ย
แม่งเสือกไอ้นี่อยู่ เสือกมีลูกวิ่งตัดหน้ามายิงกู